สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นร้อนๆที่เราได้ข้อมูลมานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่ ดูเหมือนจะร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เลย เราอ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งคลิปข่าว ทั้งรายงานต่างๆ คือมันมีหลายมิติที่น่าสนใจมาก ทั้งเรื่องชายแดน เรื่องโดรน การทูต แล้วก็มีโครงการใหญ่อย่างสนามบินใหม่ของกัมพูชาอีก อันนี้ดูจะมีนัยยะสำคัญต่อภูมิภาคไม่น้อยเลยทีเดียว เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ จะมาลองกลั่นกรองข้อมูลพวกนี้ดูนะครับ มาคลี่คลายให้เห็นภาพรวม ความเชื่อมโยงต่างๆ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ลองมาดูกันครับว่าเบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เริ่มกันที่สถานการณ์ชายแดนก่อนเลย จากกองทัพภาคที่2นะครับ ก็บอกว่าภาพรวมยังน่ากังวลอยู่ คือทั้งสองฝ่ายก็ยังวางกำลังประจันหน้ากัน แม้จะอยู่ในที่มั่นตัวเองนะ แต่บรรยากาศมันก็ยังตึงเครียดอยู่ชัดเจนเลย แต่มีจุดที่น่าสนใจมาก คือมีรายงานว่าตรวจพบโดรนกัมพูชา บินล้ำเข้ามาในเขตไทยเราตั้ง 4 ครั้ง รวมๆแล้ว 12 ลำเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ การตอบโต้ของเราเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่มีนะคะ ก็ยืนยันว่ากองทัพไทยเราสามารถรับมือได้ จัดการไปได้ถึง 6 ลำเลยค่ะ ด้วยการใช้ระบบที่เราเรียกว่าระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ หรือ CUAS ที่เรามีประจำการอยู่เนี่ยแหละค่ะ วิธีหลักๆ ที่ใช้ก็คือการตัดการควบคุมสัญญาณค่ะ เป็นความสามารถสำคัญของระบบนี้เลย
ระบบ CUAS ที่ว่านี่ มันทำงานยังไง พอจะอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมมันสกัดได้ตั้งครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ ระบบ CUAS จริง ๆ มีหลายแบบนะคะ แต่หลักๆ เนี่ยมี 2 เทคนิคที่ใช้กันเยอะ ๆ ค่ะ วิธีแรกเขาเรียกว่า jamming ก็คือการส่งสัญญาณไปรบกวนคลื่นความถี่ที่โดรนใช้สื่อสาร ทั้งสัญญาณควบคุมจากภาคพื้นดิน แล้วก็สัญญาณ GPS จากดาวเทียมด้วย พอมันรับสัญญาณไม่ได้ มันก็เหมือน คนตาบอดหูหนวกกลางอากาศไปเลยค่ะ ก็ไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้ตำแหน่งตัวเอง มันก็จะเข้าโหมดปลอดภัย อาจจะบินกลับฐานหรือไม่ก็ร่อนลงจอดฉุกเฉินไปเลย
อ๋อ ครับครับ เหมือนทำให้มันงงไปเลย
ใช่ค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เรียกว่า spoofing อันนี้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเราแฮ็กเข้าไปในระบบนำทางของโดรนเลยค่ะ
แฮ็กเลยเหรอครับ
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ คือเราส่งสัญญาณ GPS ปลอมไปหลอกมัน ให้มันเข้าใจว่าตัวเองอยู่ตำแหน่งอื่น แล้วทีนี้เราก็สามารถเข้าควบคุม สั่งให้มันบินไปทางที่เราต้องการได้ หรือจะบังคับให้มันมาลงจอดในพื้นที่ที่เรากำหนด เพื่อจะยึดมาตรวจสอบได้ค่ะ ซึ่งการที่เราสกัดได้ 6 ลำเนี่ย ก็คงเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีพวกนี้แหละค่ะ กองทัพบกเองเขาก็มีการพัฒนาจัดหาระบบ CUAS ทั้งแบบติดอยู่กับที่ แล้วก็แบบเคลื่อนที่ได้มาตลอดนะคะ เพื่อเพิ่มความสามารถตรงนี้
หกฟังดูแล้ว การป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องยิงสกัดแล้วนะครับ กลายเป็นสงครามอิเล็กทรอนิกส์เต็มตัวเลย แล้วการที่กัมพูชาเขาส่งโดรนเข้ามาถี่ขนาดนี้มันคงไม่ใช่แค่บินทดลองเล่นๆ แน่ๆ ใช่ไหมครับ มันมีความหมายอะไรมากกว่านั้น
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์นะคะ นี่คือการทดสอบระบบป้องกันภัยทางอากาศของเรา ทดสอบความสามารถในการตอบโต้ของเราอย่างชัดเจนเลย คือทุกครั้งที่เขาส่งโดรนเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะสำเร็จหรือว่าจะถูกเราสกัดได้ก็ตามนะ เขาก็ได้ข้อมูลกลับไปอยู่ดี ทั้งเรื่องระยะที่เราตรวจจับได้ ความเร็วที่เราตอบสนอง ความถี่สัญญาณที่เราใช้ หรือเผลอๆอาจจะหาช่องโหว่ในระบบของเราเจอด้วยซ้ำ
อืม
นี่คือลักษณะที่ชัดเจนมาก ๆ ของสิ่งที่เรียกว่าสงครามในพื้นที่สีเทา หรือ Gray Zone Warfare นะคะ คือเป็นการสร้างแรงกดดันไปเรื่อย ๆ สะสมข้อมูล ทดสอบขีดจำกัดของอีกฝ่าย โดยที่ไม่ต้องปะทะกันด้วยอาวุธจริง ๆ เป้าหมายก็เพื่อบั่นทอนความเชื่อมั่น แล้วก็สร้างความได้เปรียบในระยะยาว นอกจากเรื่องโดรนแล้วนะคะ ก็มีรายงานอื่น ๆ ประกอบด้วย เช่น มีการฝึกซ้อมยิงอาวุธอย่าง RPG ของทหารกัมพูชาในพื้นที่ใกล้ ๆ ชายแดน มีการสร้างฐานที่มั่นเพิ่มเติม แล้วก็มีการจัดหาอาวุธเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ค่ะ
แสดงว่านอกจากการเผชิญหน้าด้วยเทคโนโลยีแล้ว การเคลื่อนไหวทางการทูตก็ยังคงดำเนินไปควบคู่กัน มีรายงานว่ากัมพูชาได้นำคณะผู้สังเกตการอิสระ หรือ IoT ที่มีนายทหารมาเลเซียเป็นหัวหน้าคณะ ไปเยี่ยมพื้นที่ชายแดนที่ช่องอานามะ จังหวัดพระวิหารอีกครั้ง เมื่อวันที่ 13 กันยาที่ผ่านมา
ค่ะ ประเด็นเรื่อง IoT นี่ก็น่าสนใจนะคะ คือตามหลักการแล้วเนี่ย ทีมนี้ควรจะเข้ามาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเป็นกลาง เป็นคนกลางจริง ๆ แต่ในทางปฏิบัติที่ผ่านๆมา ทั้งไทยเราและกัมพูชาต่างก็ใช้ IoT เป็นเหมือนเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์ สร้างความชอบธรรมให้ฝ่ายตัวเองไปซะมากกว่า
อ้อเหรอครับ
ค่ะ ฝ่ายไทยเราก็เคยพาไปดูหลักฐานการรุกล้ำต่างๆ ที่เราเจอ ส่วนกัมพูชาเขาก็มักจะพาไปดูในมุมที่เขาอยากนำเสนอว่าเขาปฏิบัติตามข้อตกลงดีนะ อะไรแบบนี้ การที่ล่าสุดพาไปที่ช่องอานามาอีกครั้ง ซึ่งเป็นจุดเดิมๆที่เคยไปแล้วหลายรอบเนี่ย ก็ทำให้เกิดคำถามนะคะว่า เอ๊ะนี่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อสร้างภาพลักษณ์เฉยๆ หรือว่ามันมีความคืบหน้าอะไรใหม่จริง ๆ ซึ่งดูๆแล้วก็น่าจะเป็นอย่างแรกมากกว่า มันสะท้อนภาพสถานการณ์ที่ยังคงยื้อกันไปยื้อกันมา แล้วก็ใช้กลไกระหว่างประเทศเพื่อประโยชน์ตัวเองอะค่ะ
ในขณะที่การทูตระดับปฏิบัติการ ดูเหมือนจะยังวนๆอยู่ที่เดิม แล้วการพูดคุยในระดับผู้นำล่ะครับ มีสัญญาณอะไรบ้างไหม เรื่องการพบปะกันระหว่างนายกของทั้งสองประเทศ
นายกอนุทินชาญวีรกูลท่านให้สัมภาษณ์ยืนยันนะคะเมื่อวันที่ 13 กันยาเหมือนกัน ว่าท่านพร้อมเสมอที่จะพบกับนายกฮุนมาเน็ตของกัมพูชา แต่ ท่านก็ขีดเส้นใต้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าการพบกันเนี่ยไม่ใช่การยอมตามกันนะคะจุดยืนหลักของท่านคือการรักษาผลประโยชน์สูงสุดของประเทศไทย โดยเฉพาะเรื่องดินแดน ท่านใช้คำพูดชัดมากค่ะว่า ผมเป็นนายกไทย ไม่ใช่นายกประเทศอื่น เพราะฉะนั้นต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยของคนไทยเป็นประเด็นหลักอยู่แล้ว
ชัดเจนครับ นั่นคือจุดยืนเรื่องการเจรจา แล้วประเด็นเรื่องการเปิดด่านชายแดนล่ะครับ ที่เคยปิดไปก่อนหน้านี้ ท่านว่ายังไงบ้าง
ท่านก็ระบุชัดเจนค่ะว่ายังเปิดไม่ได้ในตอนนี้ ต้องฟังเสียงประชาชนในพื้นที่ก่อน เป็นเรื่องสำคัญ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ต้องมีหลักประกันเรื่องความปลอดภัยทางการทหาร ที่มันชัดเจน เป็นรูปธรรมจริง ๆ ก่อน หมายความว่าต้องไม่มีการยิงปะทะกัน ต้องไม่มีการเอาอาวุธหนักมาจ่อกันที่แนวชายแดน ต้องมีการถอนกำลังทหาร ถอนอาวุธออกจากพื้นที่พิพาทแล้วก็ต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เรียบร้อยก่อน เพื่อสร้างความมั่นใจให้ทุกฝ่ายจริง ๆ ท่านก็ยอมรับนะคะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่ต่างฝ่ายต่างก็มีจุดยืนของตัวเอง การเจรจามันก็เลยต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ทั้งเรื่องทหาร การทูต การผ่อนปรน แล้วก็การสร้างแรงกดดันอย่างเหมาะสม แต่เป้าหมายสูงสุดเลยก็คือ ประเทศไทยต้องไม่เสียเปรียบ แล้วก็ต้องรักษาอธิปไตยไว้ให้ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
ก็เป็นจุดยืนที่หนักแน่นมากนะครับ ต้องติดตามกันต่อไปว่า การเจรจาระดับผู้นำถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยจะสามารถคลี่คลายปมปัญหาได้ไหม หรือว่าจะยังคงเผชิญกับทางตัน เหมือนกับการเจรจาในกรอบเดิมๆอย่าง GPNLC หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไป ซึ่งเป็นนกลไกหลักในการคุยเรื่องชายแดนเนี่ยดูเหมือนช่วงหลังๆ จะไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่เลย จนมีเสียงวิจารณ์ว่าแทบจะแก้ปัญหาที่ซับซ้อนตอนนี้ไม่ได้แล้ว ขณะเดียวกันกับที่สถานการณ์ชายแดนยังคุกรุ่น และกลไกเจรจาเดิมๆ ก็ดูจะติดขัด พลวัตในภูมิภาคก็กำลังถูกเปลี่ยนโฉมจากปัจจัยภายนอกด้วย โดยเฉพาะโครงการใหญ่อย่างท่าอากาศยานนานาชาติเตโช หรือ KTI ที่กัมพูชาเพิ่งเปิดตัวไป เมื่อวันที่ 9 กันยาที่ผ่านมานี้เอง โปรโมทกันยิ่งใหญ่เลยนะครับว่าเป็นประตูสู่โลกใบใหม่เลย
ใช่ค่ะ เป็นเมกะโปรเจกต์จริง ๆ มูลค่ามหาศาลมาก ตั้ง 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 55,000 ล้านบาทไทยเลยนะคะ
โอ้โห
แต่สิ่งที่น่าจับตามองยิ่งกว่าตัวเลขนะคะ คือเบื้องหลังการสร้างกับเงินทุน โครงการนี้สร้างโดยรัฐวิสาหกิจของจีนค่ะ แล้วเงินทุนส่วนใหญ่ก็มาจากการกู้ยืมจากธนาคารจีนอีก แถมยังทำสัญญาแบบ BOT คือสร้างดำเนินงานโอน ซึ่งมันหมายความว่า รัฐบาลจีน ผ่านบริษัทของเขานะคะ จะได้สิทธิ์ในการควบคุมบริหารจัดการสนามบินนี้ไปอีกนานเลย อย่างน้อย 50 ปี
50 ปี นี่มันครึ่งศตวรรษเลยนะครับ โห เรียกว่าเป็นการให้สิทธิ์ที่ยาวนานมากจริง ๆ เกือบจะเหมือนยกให้เป็นเจ้าของไปเลยนะเนี่ย มันเปลี่ยนสมการอำนาจในพื้นที่ไปเลย แล้วท่าทีของจีนต่อเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทันทีที่สนามบินเปิดเลยค่ะ เอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาก็ออกมาแสดงความยินดีทันทีเลย พร้อมกับกล่าวเน้นย้ำด้วยนะคะว่าสนามบินแห่งนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญเลย ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว ดึงดูดนักลงทุนชาวจีนให้หลั่งไหลเข้ากัมพูชามากขึ้นไปอีก ซึ่งแน่นอนค่ะ มันก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดคอมเมนต์ต่างๆ เยอะแยะในโลกออนไลน์ ทั้งในแง่ที่ว่านี่มันแทบจะกลายเป็นสนามบินของจีนไปแล้วหรือเปล่า หรือความกังวลเรื่องภาระหนี้สินก้อนโตที่กัมพูชาอาจจะต้องแบกรับในอนาคตอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ ประเด็นเรื่องอิทธิพลเรื่องหนี้สินก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้ามองในมุมความมั่นคงของไทยเราโดยตรงเลย การที่จีนเข้ามามีบทบาทควบคุมสนามบินขนาดใหญ่ ที่อยู่ใกล้ชายแดนเราขนาดนี้ มันส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ น่ากังวลไหม
ส่งผลกระทบโดยตรงเลยค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่น่ากังวลอย่างยิ่งเลย ถ้ามองในมุมทางทหารและยุทธศาสตร์นะคะ คือสนามบินเตโชเนี่ยเขาสร้างตามมาตรฐานระดับ 4F ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเลยนะ สามารถรองรับเครื่องบินพาณิชย์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอย่างพวก Airbus A380 หรือ Boeing 747 ได้สบายๆ
ครับ
นั่นก็หมายความว่าในทางเทคนิคแล้วเนี่ยสนามบินนี้ก็สามารถรองรับเครื่องบินลำเลียงทางทหารขนาดใหญ่ของกองทัพจีนได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ ดังนั้นในทางยุทธศาสตร์แล้ว สนามบินแห่งนี้มันจึงมีศักยภาพที่จะถูกใช้เป็นเขาเรียกว่าฐานส่งกำลังบำรุงทางทหารที่ใช้งานได้2ทาง Dual Use Facility ซึ่งจีนอาจจะใช้เป็นจุดส่งกำลังพล ส่งยุทโธปกรณ์ หรือแม้กระทั่งส่งเครื่องบินรบ มายังพื้นที่ที่ประชิดชายแดนด้านตะวันออกของไทยเราได้แบบอย่างรวดเร็วเลย ถ้าหากเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งขึ้นในอนาคตนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงภาพรวมด้านความมั่นคงในภูมิภาคนี้อย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มแรงกดดันต่อการวางแผนป้องกันประเทศของไทยเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
เมื่อสถานการณ์มันซับซ้อนแล้วก็มีปัจจัยใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้ ทางกองทัพบกของเรา ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักในพื้นที่เนี่ย มีการตอบสนองหรือว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจบ้างครับในช่วงที่ผ่านมา
หน้าด้วยตัวท่านเองเลยค่ะ
โอ้ ไปเองเลย
ค่ะ ท่านเดินทางไปที่หน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารี ทั้งที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เผชิญหน้ากันโดยตรงเลย มีพลตรีบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ให้การต้อนรับแล้วก็รายงานสรุปสถานการณ์ให้ท่านทราบค่ะ
การที่ผบ.ทบ.ลงพื้นที่เองในช่วงเวลาแบบนี้ ย่อมมีนัยยะสำคัญแน่นอน การตรวจเยี่ยมครั้งนี้ท่านได้ให้นโยบายหรือมีข้อสั่งการอะไรที่เป็นรูปธรรมกับหน่วยในพื้นที่บ้างครับ
ใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเสียสละอดทนแล้วเนี่ยท่านก็ได้ให้นโยบายหลักๆไว้คือ 1. ยกระดับความพร้อมรบขั้นสูงสุดค่ะ ทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์เลยต้องพร้อมเต็มที่รับมือได้ทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของกำลังพลเป็นอันดับแรก
ครับ
2 คือการรวบรวมพยานหลักฐาน ให้หน่วยในพื้นที่เนี่ยดำเนินการรวบรวมข้อมูล หลักฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำของฝ่ายกัมพูชา ที่อาจจะเข้าข่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิง หรือการกระทำที่เป็นภัยคุกคาม เช่น การไปเจอทุ่นระเบิดที่ถูกวางใหม่ การบินล้ำเข้ามาของโดรนอะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อจะส่งต่อให้หน่วยงานระดับนโยบายอย่างกระทรวงการต่างประเทศ เอาไปใช้ประกอบการดำเนินงานทางการทูตหรือทางกฎหมายต่อไป
อืมอืม
และ 3 ซึ่งอันนี้ท่านเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยคือ การดูแลขวัญและกำลังใจค่ะ ให้ผู้บังคับหน่วยทุกระดับชั้นเลยนะ ดูแลเอาใจใส่สวัสดิภาพ ความเป็นอยู่ของกำลังพลอย่างใกล้ชิด พิจารณาเรื่องการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังพลอย่างเหมาะสม ให้เขาได้มีโอกาสพักผ่อน ได้กลับไปเจอครอบครัวบ้าง เป็นการลดความเครียดสะสม แล้วก็ให้ความสำคัญกับการประเมินสุขภาพจิต ของทหารกองประจำการที่ต้องเจอสภาวะกดดันนานๆนะคะ ถ้าตรวจพบสัญญาณความเสี่ยงเมื่อไหร่ ให้รีบประสานงานกับหน่วยแพทย์ทันที เพื่อเข้าสู่กระบวนการดูแลฟื้นฟูค่ะ
การที่ผู้บัญชาการทหารบกลงไปถึงแนวหน้าเอง แล้วก็ให้นโยบายที่ชัดเจน ครอบคลุมทั้งเรื่องความพร้อมรบ การหาหลักฐานแล้วก็การดูแลกำลังใจแบบนี้ ก็ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับ ทั้งต่อกำลังพลของเราเองแล้วก็อาจจะรวมถึงฝ่ายตรงข้ามด้วย ว่าเราให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจริง ๆ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้คุยกันในวันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้มันซับซ้อน แล้วก็เกี่ยวพันกันในหลายระดับมาก ๆ เลย ตั้งแต่การปะทะกันทางทหารด้วยเทคโนโลยีใหม่ ๆ อย่างโดรน การขับเคี่ยวกันในเวทีการทูต ไปจนถึงโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่มันแฝงนัยยะทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างสนามบินเตโช และแน่นอนการเตรียมความพร้อมการรับมือของฝ่ายไทยเราเอง
ใช่ค่ะ ทุกประเด็นที่เราคุยกันมา ล้วนเชื่อมโยงกันส่งผลกระทบถึงกันหมดเลย มันสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เปราะบางระหว่างสองประเทศนะคะ แล้วในขณะเดียวกันก็ฉายภาพให้เห็นพลวัตด้านความมั่นคงในภาพรวมของภูมิภาคที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยมีปัจจัยจากมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ
และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราคงต้องขบคิดกันต่อนะครับว่า นอกจากความตึงเครียดที่เราเห็นกันชัดๆ ตรงชายแดนแล้วเนี่ยไอการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจที่นับวันมันจะยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อย่างบทบาทของจีนผ่านโครงการสนามเบโทนนี่แหละ มันกำลังจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในระยะยาวอย่างไรบ้าง และมันมีความหมายต่อการกำหนดหยุดยืน ทิศทางเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเราในอนาคตมากน้อยแค่ไหน เป็นเรื่องที่ต้องติดตามต้องวิเคราะห์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ